อืม อี เออ แล้ว แล้วเราจะไปที่ map pillar chase ได้ยังไง ว่า map Roblox มันใหญ่ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน โถ่ไอ้เวรมึงเอ้ย มา กูจะสอนดู map ให้ นี่เราอยู่ตรงนี้ แต่ map pillar chase อยู่ตรงไหน แล้วนายดูแผนที่ออกได้ไง เออ เรื่องนั้นกูรู้ โอ้ย กูให้มึงหานะโว้ย ก็มึงเสกเอง กู ไม่ต้องมาบ่นเลย มึงจะไปไหน มานี่เลย มึงมานี่ เอาละ นายช่วยบอกหน่อยว่า map pillar chase มันอยู่ตรงไหน ช่วยพูดภาษาคนหน่อยไม่ได้ได้ไงฮะนี่ อ๋อ นั่นมัน pillar chase เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมหน้าปกมันไม่เหมือนกันเลยวะ เรื่องนั้นเราไม่รู้หรอก แต่ต้องเข้าไปดูก่อน อืม สแกนลายมือมือ
การที่คุณอยากเข้าแบบนี้คุณจะต้องลงชื่อ และก็ลงชื่อเพื่อนของคุณด้วย
อืม ใช่ เรามาสองคน
ใช่ใช่เรามาสองคนใช่
ใช่เรามาสองคน
เรามาสองคน
อืม
ฮ่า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 นายเข้าไม่ได้นะสิ
มึงจะเอาดีๆหรือว่าจะเอาตะกัว
อุ้ยคุณเข้าได้แล้ว
โอ้โคตรมืดเลย ชืบชเวบ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เราเข้าผิด
คนละแมปนี่หว่า
เออ เออ นี่ใครวะเนี่ย นี่พวกนายนั้นเข้าผิด map แล้ว นี่มันคือ map Daddy's World
อ๋อเราเข้าผิด map เหรอ
โอ้ขอบคุณ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย ขอบคุณที่บอก
ไปแล้วล่ะ เออ เออ แย่แล้วไง นายจะยังออกไม่ได้ต้องล้มข้าก่อนข้าคือ Daddy เดี๋ยวมันหายไปไหน
ช่วย
กูแข็งไปเลย ย่าเออเอออีอุ้ยยื้อย่าเอออุ้ยทีโพสมาเลย
มากใช่ไหมไอ้ผู้เล่น
อีต่อยต่อยจิ้มตา
โอ้
ยื้อย่าเรื่อย
โอ้ย
โอ้ย
กูมาช่วย
โอ้ยหัวหัวหัว
โอ้ย
โอ้ยเวียงไป
โอ้ย
เย้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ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 
เอ้ย
อุ้ยนี่นี่นี่
ยี่
นี่ไม่ต้องเลย
นี่แหละนี่
โอ้เอื้อ เอื้อ
นี่นี่นี่เดี๋ยวไป
เอื้อ โอ้
น้อย
นี่แหละนี่นี่ เอาละใช้เวลาใช้ท่าของฉันแล้ว เดี๋ยวอะไรวะ
อ้าว
อีอีนี่นี่
มาตากูเออ อุ้ยแดดนี่นี่แดดยืดเตะเตะ
อู้
ว่าอ่ะอีปืนโอ้ ดาบแบ็กสกรีน
อย่า
อย่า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 
น่ะน้อย
อีอี
โอ้ย
อีโอ้
อี
อีจับเวียง
เออ
เยอะนี่สไลด์นี่แหละ
ทำอะไร
นี่แน่ต่อยต่อย
เอาละเดี๋ยวเวลาใช้ข้าไม่ตาย
บาสุก้าแดนนี่สวาว
แวบ อืมดูดบุหรี่ก่อน เนี่ย นี่หักกระดูกเลยนี่
เอื้อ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 เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมาโอ้มาแล้ว เออคันคันเองว้า โอ้ไม่ ตอนนี้เพื่อนนายตุยไปแล้ว ต่อไปก็เป็นมึงต่อ เดี๋ยวก่อนนะ ข้านั้นไม่มีวันที่จะยอมตายหรอกจนกว่ากูจะได้เล่น map Pillar Chase โอ้โห ไอ้ตูดเด้งเลย ด่า นายนะขโมย Robux ของฉัน เดี๋ยวเออ เราจะคิดถึงนายไปเสมอ ใช่ ทำไมต้องขนาดนั้นด้วยวะ มึงนั้นโคตรปัญญาอ่อนจริงๆมึงเข้ามาเพื่อถล่มแมปตูทำไมฮะไอ้พวก มึงบ่นเยอะนะอือโอ้วดูไม่ทันเลย ตายเลย เออ เอ้ยไหนไหน นี่ไงนี่ อืมไหนดูสิ นั่นมัน map Pillar Chase โอ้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  เดี๋ยวอะไรวะนั่น ทำไมกำแพงออกหมดเลย
อ่า เฮฟวี่จากทีฟอร์เทปสอง นายน่ะมาที่ map มาที่ Roblox เนี่ยเพื่อที่จะเล่น เกม Pillar Chase หรือไงฮะนี่ นายก็มีเกมของตัวเองหรือไง เฮ้ย เออฉันจะบอกนายเออ
ไม่ต้องบน
เดี๋ยว
กูรู้ในอนาคตเองจะเป็นอะไร
อย่าพึ่งดิ
โหตัวละครอย่างเยอะ อืม ไหนขอบอก จี เอ็ม หน่อย นี่ จี เอ็ม ช่วยไป ปรับแก้อะไรหน่อย กูบอกให้ไปปรับแก้หน่อย
Okay.
ยัง ตรงนี้ก็ยิ่งแย่กว่าเดิม อ่ะ อันนี้แหละดี เอาละได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเวลาไปเลือกตัวละคร อืม โอ้ The Forest King เอ็ม เอ็กซ์ โอ้ ใจเย็น วิท ฉันเลือกนาย โอ้เออแม่งกูโดนแบน